ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจ ในธรรมทั้งหลาย การบรรยาย ในครั้งนี้ อาตมาจะกล่าว โดยหัวข้อว่าธรรมะ คือพระเจ้าผู้ช่วยโลก บางคนจะรู้สึกฉงนว่าธรรมะคือพระเจ้าผู้ช่วยโลก แต่บางคนเข้าใจเพราะเขาเคยเรียนรู้เรื่องพระเจ้า มามากแล้ว คำว่าพระเจ้า เป็นคำเก่าคำหนึ่งเหมือนกัน มนุษย์เป็นมนุษย์ขึ้นมาแล้วรู้จักคิดนึกถึงสิ่งสูงสุดมันจะเป็นที่พึ่งแก่ตน เขาแสวงหาสิ่งสูงสุดที่มีความหมายอย่างนั้นเขาจะเรียกชื่อว่าอะไรก็ตามใจเขาเพราะภาษาในโลกมันต่างต่างต่างกัน จะเรียกว่าพระเจ้าก็ได้ เรื่องทางภาษานี่ไม่มีใครบอกได้ว่ามันตั้งต้นขึ้นมาอย่างไรในความหมายอย่างไรเปลี่ยนแปลงมาอย่างไรจนถึงบัดนี้มันเปลี่ยนความหมายกี่สิบครั้งกี่ร้อยครั้ง หรือว่าสูงขึ้นเป็นระดับระดับกี่ร้อยระดับ แต่คำพูดเช่นคำว่าพระเจ้านี่ต้องมีมาแล้วแต่กาลก่อน คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาได้เองในใจว่ามันมีสิ่งสูงสุด เป็นสิ่งที่สูงสุด กว่าสิ่งใด เราจะมองเห็นหรือเราจะไม่มองเห็นก็ตาม สิ่งนั้นมันมีอยู่แน่ ดังนั้นมนุษย์ในสมัยแรกสมัยที่จะเรียกกันว่าป่าเถื่อนที่สุดแรกที่สุด เขาก็มีระเบียบวิธีเคารพสิ่งสูงสุดไปตามแบบของเขา ตามที่เขาจะนึกได้ว่าอะไรเป็นสิ่งสูงสุด จะมองไปข้างบนเห็นดวงอาทิตย์เห็นดาวเห็นอะไรก็สุดแท้หรือว่าจะเห็นฝนเห็นลมเห็น อะไรที่เขาต่อสู้ไม่ได้เขาต้องยอมแพ้โดยประการทั้งปวงก็จัดให้เป็นสิ่งสูงสุด มีความคิดก้าวหน้าไปถึงเทวดาที่มองไม่เห็นตัวเป็นสิ่งสูงสุดหรือว่าจอมเทวดา เป็นสิ่งสูงสุด อย่างไรเสียความรู้สึกมันก็ยังเหลืออยู่ว่ามีสิ่งสูงสุด สิ่งนั้นมีอำนาจบันดาลอะไรก็ได้ และสิ่งนั้นแหละช่วยให้โลก ทั้งหมดนี่ยังคงอยู่ได้ ถ้าสิ่งนั้นเกิด ไม่พอใจขึ้นมาก็ทำลายโลกได้ เนี่ยความคิดเรื่องมีสิ่งสูงสุด หรือพระเป็นเจ้าค่อยๆเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นจนถึงระดับสุดท้าย ว่าพระเจ้าคืออะไรคืออย่างไร ในที่สุดก็มายุติว่าพระเจ้าคือผู้ที่ช่วยโลก โลกเดี๋ยวนี้โลกมนุษย์โลกสัตว์เดรัจฉานโลกแผ่นดินโลกต้นไม้โลกอะไรก็ตามทุกๆโลกนี่ มีสิ่งสูงสุดคือพระเจ้าเป็นผู้คอยดูแลโลก เป็นผู้สร้างโลกขึ้นมา แล้วคอยดูแลโลก แล้วก็จะยุบโลกเสียเป็นคราวๆเพื่อสร้างใหม่ มันก็ได้ นี่หน้าที่ของพระเจ้า คือสร้างโลกขึ้นมาเป็นคราวๆดูแลโลกตลอดไปแล้วยุบโลกเสียเป็นคราวๆแล้วก็สร้างใหม่ เนี่ยท่านผู้สูงสุดท่านทำงานอย่างนี้ เขา เชื่อว่ามีสิ่งนี้ เรียกชื่อไม่ตรงกันแล้วมาทะเลาะกันจนชกต่อยกันก็มีเพราะเรียกชื่อไม่ตรงกัน แต่ที่แท้ในหัวใจนั้นเขารู้สึกว่ามันมีสิ่งสูงสุดอย่างนี้ด้วยกันทั้งนั้นแหละ ไม่ว่ายุคไหนไม่ว่าสมัยไหนไม่ว่าศาสนาไหน ศาสนาพุทธเราที่มีคนอวดดีพูดว่าในพุทธศาสนาไม่มีพระเจ้านะมันพูดอย่างโง่ๆพระเจ้ามันมีอย่างไม่ต้องเป็นบุคคลก็ได้ พระเจ้ามีอย่างที่เป็นกฎของธรรมชาติเช่นกฎอิทัปปัจจยตาก็ได้ กฎของธรรมชาตินี้ก็สร้างโลกแล้วก็ควบคุมโลกแล้วก็ยุบโลกเสียแล้วก็สร้างโลกแล้วก็ควบคุมโลกแล้วก็ยุบแล้วก็ยุบโลกเสียเพราะนั้นก็มีพระเจ้าชนิดนี้พระเจ้าที่ไม่ใช่บุคคล คนโง่ก็รู้จักแต่พระเจ้าที่เป็นบุคคล ไม่รู้จักพระเจ้าที่ยิ่งไปกว่าบุคคลคือเป็นกฎของธรรมชาติ ทีนี้เรามารวมกันเสียหมดเรียกว่าพระเจ้าคำเดียวกันแล้วไม่ต้องทะเลาะกัน นี่ก็ถือเอาว่าพระเจ้าคือผู้ช่วยโลกอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเป็นโลกที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาเอง ก็ดูแลอยู่ควบคุมอยู่ อยากจะขอร้องให้ดูให้สังเกตว่าชีวิต ทุกชีวิตมีความรู้สึก มีความคิดนึกได้แล้วมันจะคิดนึกได้เสมอว่ามีสิ่งสูงสุดว่ามีสิ่งสูงสุด ที่เขาต้องยอมแพ้ที่เขาต้องยอมกลัว แม้แต่สัตว์เดรัจฉานมันก็รู้สึกว่ามีสิ่งสูงสุดที่มันไม่ยอมสู้มันจะยอมจะวิ่งหนีจะไม่ต่อสู้จะยอมรับนับถือว่าเป็นสิ่งสูงสุด เพราะมันมีความรู้สึกคิดนึกได้ว่ามีสิ่งที่สูงสุดกว่าเรามีอำนาจเหนือเรามันก็ยอมรับว่ามีสิ่งสูงสุด จึงเกิดความรู้สึก ว่ามีสิ่งที่ตนต้องกลัวมีสิ่งที่ตนต้องเชื่อฟัง แม้ในหมู่สัตว์เดรัจฉาน ที่มนุษย์เรามันดีกว่านั้นมากความรู้สึกมันคิดนึกได้ยิ่งกว่านั้นมาก มันจึงรู้สึกว่ามีสิ่งที่เราต้องกลัวมีสิ่งที่เราต้องเชื่อฟัง บางพวกจะถือว่าสิ่งนั้นเป็นเหมือนกับบุคคลมีความรู้สึกอย่างบุคคลก็ได้เหมือนกัน ขอแต่ให้เขาเชื่อฟังและปฏิบัติตามเขาก็ได้รับประโยชน์เต็มที่ พวกที่ไม่มีพระเจ้าอย่างเป็นบุคคลก็มีพระเจ้าอย่างกฎของธรรมชาติอันเฉียบขาด อย่างกฎเกณฑ์ในทางธรรมะเราก็มีกฎของธรรมชาตินั่นแหละเป็นพระเจ้า แล้วเราก็ต้องเชื่อฟังเราก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์นั้นๆเราก็ได้รับผลเป็นความสงบสุขจนเป็นที่พอใจ ด้วยเหมือนกัน นี่เรียกว่าโดยสัญชาตญาณแท้ๆ ไม่ต้องสั่งสอนอะไรกันนักก็รู้สึกได้เองว่ามีสิ่งสูงสุด ว่ามีสิ่งสูงสุดที่เราสู้ไม่ได้ที่เราต้องเชื่อฟัง และโดยสัญชาตญาณแท้ๆก็ยังอาจจะรู้สึกได้ว่ามันมีสิ่งที่เป็น เงื่อนต้นหรือเป็นต้นเหตุ มันต้องมีอะไรที่เป็นต้นเหตุเป็นเงื่อนต้นเป็นสิ่งแรกที่สุดที่ทำให้สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้น ควรจะถือว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งสูงสุดที่เราจะต้องเชื่อฟัง ความหมายของพระเจ้า ในฐานะที่เป็นสิ่งสูงสุด เราต้องกลัว ในฐานะที่เป็นปฐมเหตุให้เกิดสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมา เราก็ต้องเชื่อฟัง และเราก็ต้องกลัวเราจะต้องประพฤติให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของสิ่งนั้น ที่ต้องการจะให้เป็นอย่างไร ถ้าฝืนหลักเกณฑ์นั้นแล้วตัวเองจะต้องวินาศ เช่นเราทำผิดกฎธรรมชาติเราก็ต้องวินาศเอง นี่เรียกว่าเราดื้อพระเจ้า แล้วเราก็วินาศเอง ขอให้ยอมรับ พระเจ้าในทุกความหมายว่าเป็นอย่างบุคคลผู้มีความรู้สึกก็ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นเพียงกฎธรรมชาติไม่ใช่บุคคลแต่มีอำนาจ ให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินั้นก็ได้เหมือนกัน มันมีความตรงกันตรงที่ว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วผลอันนี้จะเกิดขึ้นถ้าทำอย่างนี้แล้วผลอันนี้จะเกิดขึ้น ถ้าทำอย่างนี้แล้วผลอันนี้จะเกิดขึ้น เราก็เลือกดูดีๆว่าผลที่น่าปรารถนาน่าจะต้องการนั้น มันเกิดมาจากอะไร แล้วเราก็ประพฤติกระทำตามเหตุอันนั้นเพื่อได้ผลอันนั้นมา อย่างที่ต้องเชื่อฟังต้องเคารพต้องเกรงกลัว นี่คือกฎของพระธรรม กฎของพระธรรม หรือว่ากฎของธรรมชาติซึ่งเราเรียกว่าพระธรรม จะเรียกว่าพระเจ้า นั่นแหละ มีมีมีความหมายเต็มที่ คือสูงสุด สร้างสิ่งทั้งปวง แล้วก็เป็นต้นเหตุ ให้เกิดสิ่งทั้งปวง ทีนี้ที่มากไปกว่านั้นก็คือว่าท่านมีอยู่ในที่ทุกหนทุกแห่ง เหมือนกับว่าท่านคอยดูแลเราอยู่ในที่ทุกหนทุกแห่ง ถ้าเราเล่นตบตาท่านไม่ได้เราจะหลบไปทำความชั่วที่ไหนไม่ให้ท่านเห็นนั้นไม่ได้ หรือว่าเราจะหลบไปทำความดีที่ไหนที่ไม่ให้ท่านเห็นนั้นไม่ได้ ท่านก็เห็นหมด ท่านก็สนองผลให้ตรง ยุติธรรมที่สุดตามการกระทำของเราไม่ว่าจะกระทำความดีหรือความชั่ว นี้เรียกว่าท่านมีอยู่ในที่ทุกหนทุกแห่ง ทีนี้ก็ว่าท่าน สูงสุด เด็ดขาดเฉียบขาดมีอำนาจเหนือสิ่งใดทั้งปวงทุกสิ้นทุกทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ไม่มีใครมาขัดง้างขัดขวางแก้ไขเปลี่ยนแปลงกฎของธรรมชาติได้ ต้องทำให้อนุโลมถูกต้องตามกฎของธรรมชาติแล้วก็จะได้รับผลตามที่ตนต้องการ ทีนี้หมายความความหมายความหมายอันหนึ่งว่ามันเป็นทุกเรื่อง มันเป็นอย่างนี้ทุกเรื่องคล้ายๆกับพระเจ้านั่นน่ะท่านมีเรื่องทุกเรื่องรวมอยู่ในพระเจ้า ราวกับว่าท่านรู้ทุกเรื่อง นั่นเรื่องอะไรที่มนุษย์จะรู้จะคิดจะขยายจะเปลี่ยนแปลงจะปรับปรุง มันไม่แปลกไปจากเรื่องที่พระพุทธที่พระเจ้าท่านพระท่านรู้อยู่แล้วพระเจ้ารู้อยู่แล้วกฎของธรรมชาติมีอยู่แล้วสำหรับทุกเรื่อง นั้นมนุษย์ไม่มีทางที่จะทำอะไรผิดแปลกแตกต่างไปจากที่พระเจ้าท่านรู้อยู่แล้วหรือว่ากฎของธรรมชาติท่านรู้อยู่แล้วมันมีอยู่แล้ว โดยธรรมชาติ มนุษย์จะรู้หรือไม่รู้ก็ตามใจ แต่กฎของธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วข้อนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสยืนยัน นี่พระเจ้าพระเจ้าคือสิ่งสูงสุด ที่ว่าเราประพฤติปฏิบัติถูกต้องต่อกฎเกณฑ์ หรือความประสงค์ของท่านแล้วเราจะอยู่เป็นสุข นั้นโลกนี้จะต้องมีพระเจ้าในความหมายอย่างนี้คือสิ่งสูงสุด สิ่งที่ควบคุมอยู่สิ่งที่ บันดาลให้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นไปตามกฎ หรือตามความประสงค์ของพระเจ้า แล้วแต่จะเรียก ขอให้พวกเราทุกคนที่ได้ยินได้ฟังนี้จงเตรียมตนปรับปรุงตนให้ดีกว่าเดิม ให้ดีกว่าเดิมคือถ้าไม่เคยมีพระเจ้าก็มีพระเจ้ากันเสียให้ถูกต้องให้ครบถ้วนให้สมบูรณ์ คือมีความรู้เรื่องกฎของธรรมชาติอย่างถูกต้องสมบูรณ์มีการปฏิบัติถูกต้องตามกฎของธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ ได้รับผลถูกต้องตามกฎของธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ นี่เรียกว่าเราเป็นผู้มีพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ ถ้าเราไม่ชอบจะเรียกว่าพระเจ้าเราเรียกว่าพระธรรมก็ได้ พระธรรมในฐานะที่เป็นกฎของธรรมชาติ เราจะเรียกให้สูงอย่างว่าพระธรรมเจ้าก็ได้ ถ้าเราไม่ชอบเรียกว่าพระเจ้าเฉยๆเราเรียกว่าพระธรรมเจ้านั่นแหละเป็นสิ่งสูงสุด มีก่อนสิ่งใดให้เกิดสิ่งทั้งปวงสร้างสิ่งทั้งปวงควบคุมสิ่งทั้งปวงปรับปรุงสิ่งทั้งปวง มีอยู่ในที่ทุกหนทุกแห่ง คนชั่วอย่าได้คิดว่าจะทำชั่ว ซ่อนสายตาของพระเจ้า เป็นไปไม่ได้ พระเจ้ามัน อยู่ในที่ทุกหนทุกแห่ง กระทั่งในเลือดในเนื้อในจิตในใจในอะไรของคนทุกคน ต้องประพฤติตนให้ถูกตามความประสงค์ของพระเจ้าและพระเจ้าก็จะโปรดปราน คือทำให้เป็นไปใน วิถีทางของความถูกต้อง ต่อความเป็นมนุษย์ทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการของตน แล้วมนุษย์คนนั้นก็จะเป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง ได้รับประโยชน์จากความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องมีความสุข ไม่มีปัญหาใดๆ ไม่ต้องปวดศีรษะไม่ต้องนอนไม่หลับไม่ต้องเป็นโรคประสาทให้ละอายแมวอีกต่อไป หวังว่าพวกเราทุกคนจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องสิ่งสูงสุดอันนี้ แล้วประพฤติตามให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของสิ่งสูงสุดนี้ แล้วก็เป็นมนุษย์ที่มีชีวิตอันเยือกเย็นอยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ